สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็เป็นเทปพิเศษนะคะ วันนี้ฟ้าจะพาคนเนี่ยมาพบกับกลุ่มคนในงานชุมนุมชื่อ Don't Die Meet Up in Bangkok หรือว่าถ้าแปลเป็นไทยก็คือชื่อของกลุ่มคนที่ไม่อยากตาย แล้วก็คนที่เชื่อว่าตัวเองจะไม่ตายค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ งานนะคะก็จัดอยู่ที่ชั้น 2 ค่ะ ที่ The Commons ทองหล่อค่ะ เรากำลังขึ้นไปค่ะ ก็ตอนนี้ก็ถึงที่แล้วนะคะ แต่ว่าเรารอคนมาอยู่นะ รอเวลาเริ่มค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับงาน Don't Die Meet Up ครั้งแรกเนาะก็จริงๆมีคน sign up มา 20 แหละ แต่ว่ามาจริงๆเนี่ย8คน เราคุยกันจบไปแล้วเนาะเดี๋ยวฟ้ากับแขกพิเศษของเทปนี้นะคะ จะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเราคุยอะไรกันไปบ้างสำหรับกลุ่มคนที่ไม่อยากตายค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะไปฟังฟ้าสรุปให้ฟังว่าใน Meet Up ของ Don't Die มีอะไรกันบ้างค่ะ ฟ้าก็อยากจะเล่าถึงคนคนหนึ่งให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ เวลาพูดถึงเรื่อง longevity ชะลอวัย anti aging เนี่ยหลายๆคนเนี่ยมักจะนึกถึงนักวิทยาศาสตร์นะที่เขียนหนังสือไม่ว่าจะเป็นเดวิดซินแคลร์แอนดรูว์สตีลดรปีเตอร์แอตเทียนะคะซึ่งเป็นเจ้าของหนังสือชื่อดังมากมาย แต่มีอีกคนนึงค่ะ ซึ่งเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากๆ เรียกได้ว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของสาย longevity เลย เพราะว่าเขาเองเนี่ยไม่ได้เป็นหมอ ไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่เป็นนักลงทุนค่ะ เขาชื่อคุณ Bryan Johnson คุณ Bryan Johnson ค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยอย่างที่ฟ้าบอกนะคะ เป็นนักลงทุนค่ะ เป็น venture capitalist แล้วก็มันจะลงทุนด้านสาย tech เนาะบางคนที่ตามอีลอน มัสก์มาเนี่ยก็จะได้รู้จักกับคุณ Bryan Johnson เดิมเนี่ยถ้าไปค้นรูปเขานะคะ ก็จะเป็นคนท้วมๆหน่อย แล้วก็แบบมีเคราแต่ว่าตั้งแต่ที่เขาตั้งใจว่าเฮ้ยเขาจะไม่ยอมตายเขาจะไม่ยอมป่วยแล้วเขาก็ตั้งโปรเจกต์ Blueprint ขึ้นมาในเดือนตุลาคมปี 2021 เนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นมาค่ะ เขาใช้เงินนะคะเฉลี่ยนะคะ ตอนที่โปรเจกต์ Blueprint ที่เขาตั้งขึ้นมาแล้วมันดังมาก คือเขาบอกว่าเขาใช้เงินทั้งหมด 2 ล้าน US ดอลลาร์ในการที่จะย้อนอายุวัยของตัวเองลงค่ะ แล้วก็จากความโด่งดังของเขานะคะทำให้มีคนตามเขามากขึ้นเรื่อยๆโปรเจกต์ Blueprint เนี่ยก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของกลุ่มที่ชื่อว่า Don't Die ค่ะ เพราะคุณ Bryan Johnson เนี่ยเขาเชื่อว่าถ้าหากว่าเราทุกคนนะร่วมมือร่วมใจกันนะคะ เราทุกคนจะสามารถต่อสู้กับความชราความเสื่อมแล้วก็ความตายได้ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของ Don't Die Meet Up Around the World ในวันนี้ค่ะ ก็สำหรับงาน Don't Die Meet Up ที่กรุงเทพที่จัดไปครั้งแรกเมื่อวันเสาร์ที่ 13 กรกฎาคมเนาะจากงานทั้งหมดเนี่ย ก็มีคนไปร่วมทั้งหมด 9 คนด้วยกันนะคะ แต่ว่าที่ sign up มาจริงๆมี 20 กว่าคน แต่ว่ากว่าจะได้คนที่ยอมตัดสินใจยอมที่จะเป็น host จัดงานก็คือคุณอาร์เธอร์เนาะ ก็เป็นตอนเที่ยงคืนอะของคืนวันที่ 12 แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยมีคนมาแค่ 9 คนค่ะ ซึ่งสถานที่จัดงานค่ะ ก็ตกลงเจอกันที่ The Commons ที่ทองหล่อนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าโอ้โหติดวันเสาร์ที่เป็นวันเด็กแห่งชาติด้วยก็การจราจรเนี่ยก็จะค่อนข้างโอ้โหหนาแน่นนิดนึง แต่ว่าใน 9 คนที่มาเนี่ยแต่ละคนก็น่าสนใจมากค่ะ คนที่อายุมากที่สุดเนี่ยอายุ 70 ปีนะคะ เป็นคนไทย แล้วก็ท่านก็เคยป่วยด้วยโรคมะเร็งมาแล้ว ก็เลยทำให้มีแรงบันดาลใจในการปรับเปลี่ยนอาหาร ทานคีโตมา 2 ปีค่ะ แล้วก็เลยมาสนใจในโปรเจกต์ Blueprint ของ Bryan Johnson ถัดมาเนี่ยที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเขาเรียกว่า expat คือเป็นชาวต่างชาติที่ทำงานที่ประเทศไทยหมดเลย มีทั้งที่เป็นชาวเมียนมาหรือว่าชาวพม่านะคะ แล้วก็เป็นหมอฟันด้วยเนาะ แล้วก็เป็นมีนักศึกษาที่เรียน Architecture คือสถาปนิกอยู่ที่นิวยอร์กก็มาด้วย มีเจ้าของร้านอาหารเจ้าของฟาร์มออร์แกนิกค่ะ เป็นexpat เป็นชาวต่างชาติเหมือนกัน มีนักวิ่งมาราธอนค่ะ เป็นนักกีฬาคนนี้นะคะ ชื่อวิก วิกก็คือออกกำลังกาย 40 กว่าชั่วโมงทุกสัปดาห์ พูดง่ายๆว่าคือออกกำลังกายวันละ6ชั่วโมงเนอะก็คือนางบอกว่านางลงทุนอย่างเดียวแล้วก็เอาเวลามาออกกำลังกาย แล้วก็มีเป็นพวกเขาเรียกว่าเป็น digital nomad ค่ะ อีก 2 คน ก็เลยทำให้ทั้งสองคนนี้รู้จักกับ Bryan Johnson แล้วก็สนใจในเรื่องการดูแลสุขภาพแล้วก็ร่างกายค่ะ ก็เป็นทั้ง 9 คนที่น่าสนใจมากๆเลย ก็วันนั้นเราก็เริ่มต้นด้วยการแนะนำตัวให้รู้จักทุกคนกันก่อนนะคะ แล้วก็ดูแต่ละคนก็จะเล่าว่าไลฟ์สไตล์แต่ละคนน่ะกับ fact คือข้อเท็จจริงที่แต่ละคนดูแลตัวเองอยู่มีอะไรบ้าง เขาก็ทำเป็นเกมมาเป็นเขาเรียกว่า two facts and one lie หรือว่า two truths and one lie ก็สนุกดีค่ะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยที่น่าสนใจก็คือหลายท่านอ่ะอายุแค่ 30 ต้นๆ หรือว่าบางคนอย่างตัวอาร์เธอร์ที่จัดงานอ่ะ28 เองเนาะก็ทาน supplement วันละ 30 เม็ดเนาะเพราะว่าอ่านตามของไบรอันที่กินวันละแบบ 60 เม็ดถึง 100 เม็ดอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบทานตาม แล้วก็มีบางคนก็คือโอ้โหอยากที่จะชะลอวัยแบบสู้สุดๆเลยอะ่ะก็มีบินไปทำ gene therapy พวก mitochondria gene ที่อเมริกานะคะก็น่าสนใจมากเขาฟ้าก็ถามเขาว่าเอ๊ะแล้วได้ follow up หรือยังตั้งแต่แบบหลังฉีดไปว่ามันดีขึ้นไหมเขาบอกว่าเขาจะรอสัก 3 ปี แล้วเขาก็ค่อย evaluate ตัวเองซ้ำอีกรอบหนึ่งและหลายคนเนี่ยก็สนใจที่จะหาสถานที่ในการตรวจเรื่องอายุจริงของร่างกายเราที่เราเรียกว่า biological age marker เพราะว่าก็เป็นที่ที่ Bryan Johnson เนี่ยเขาพูดถึงในคลิปของเขาหลาย ๆ หน แต่ว่าหลาย ๆ คนก็ยังหาที่ตรวจไม่ได้ค่ะ แล้วก็จากกลุ่มนี้นะคะ ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะณปัจจุบันน่ะ member ใน Don't Die Meet Up Bangkok สแกนตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าหลาย ๆ คนสนใจอยากจะเข้าแบบไปพูดคุยเนาะกับเพื่อน ๆ ว่าจะดูแลตัวเองยังไงก็สแกนเข้าได้เลย ตอนนี้มี member ใน WhatsApp กลุ่มทั้งหมด 14 คนค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะที่อยากจะฝากทุกคนไว้ก็คือ จะเห็นได้ว่าณปัจจุบันน่ะก็มีกลุ่มคนที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกันมากขึ้นเนาะที่อยากจะสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรง แต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าจะไปหาเพื่อนพ้องได้ที่ไหน Don't Die Meet Up เนี่ยหรือว่า Don't Die Group เนี่ยฟ้าว่าก็อาจจะเป็นกลุ่มที่เป็นจุดเริ่มต้นอันหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมาพูดคุยกันได้ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นในทีมของบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่แค่เฉพาะหมอเท่านั้นเนี่ยเราก็มีกลุ่มที่เรียกว่า Longevity Education Hub ค่ะ ซึ่งก็มีฟ้าแล้วก็มีอาจารย์ท่านอื่นเนี่ยของทีมที่โรงพยาบาลที่ฟ้าทำอยู่เนี่ยเป็น member อยู่ด้วยก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆท่านเนี่ยลองเข้ามาสมัครเป็น member แล้วก็ลองดูซิว่าเอ๊ะความรู้ในด้าน longevity medicine น่ะใช่สิ่งที่ทุกคนมองหาหรือเปล่า และฟ้าเชื่อว่าการที่เราเนี่ยมีเป็น community เนาะที่มาแลกเปลี่ยนแล้วก็สื่อสารกัน มันจะทำให้ศาสตร์ในด้านนี้มันก้าวไปได้ไวมากขึ้นในขณะเดียวกันก็จะทำให้คนไข้และรวมถึงคนที่ไม่ใช่คนไข้แต่เขาอยากสุขภาพดีเขารู้ว่าเขาจะไปหาความช่วยเหลือหรือว่าไปหาคำปรึกษาได้จากที่ไหนค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของสัปดาห์นี้นะคะ โดยเบื้องต้นนะฟ้ากับทีมงานนะก็พยายามอยากจะทำให้เป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็ทุกคนได้ข้อมูลเขาเรียกว่า hit to the point ไปเลย เพราะว่ารู้ว่าทุกคนก็งานยุ่งไม่ค่อยมีเวลาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีข้อมูลในเรื่อง longevity อีกเยอะมาก บางทีมันยากมากๆต้องขอโทษ director กับ producer ไว้ณที่นี้ว่าบางทีมันพยายามจะตัดให้สั้นแล้วอะไม่สามารถเป็นคนพูดอธิบายไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะ แต่ละเทปอะเราตั้งใจที่จะหาข้อมูล มีการตัดต่อเก็บข้อมูลต่างๆ ก่อนที่จะย่อยออกมาเป็นคลิปสั้นๆ ให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมจริงๆ แล้วก็ท่านไหนอยากจะรู้เรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลย ก็ยังไงก็ฝากช่อง Blue Zone Thailand นะคะ Instagram แล้วก็ TikTok ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ